สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระรามสองนะครับ วันนี้ทางร้านภูมิใจเสนอนะครับ กับเจ้าฉลามขึ้นบกนะครับ BMW S หนึ่งพัน อาร์ นะครับ เป็นรถโฉมปี สองพันสิบหก นะครับผม รถสวยครับ ของแต่งพอมีนะครับผม เครื่องเดิมคงเดิมนะครับ ดูรอบๆคันก่อนครับ คาร์บอนหลายชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ไล่ของแต่งกันนะครับผม ครอบข้างถังคาร์บอนนะครับ ครอบเฟรมคาร์บอนนะครับ ชิวหน้าคาร์บอนนะครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนครับผม การ์ดแฮนด์คาร์บอนนะครับ ไลท์เทคครับ ใส่กันลมให้เรียบร้อยครับ การ์ดเครื่อง GB Racing ครับผม นะครับ ท่อไทเทเนียมทรงกระป๋องนะครับ ทรงอาคาโปวิดนะครับ ดูรอบๆก่อนอีกทีนะครับ ชุดสีสวยนะครับ ไม่ เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนนะครับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้ากิโลนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ เลขทะเบียนสวยนะครับ เลขห้าตัวเดียวนะครับ เจ็ดกมห้าครับผม สวัสดีครับ โอเคครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีบริการหมดนะครับผม สวัสดีครับ